ไปเรื่อยเลยชอบ
ใช่ครับ
แบบพวกงานพวกนี้พวกกิจกรรมกลางแจ้งนี่คือชอบ
ชอบ <laughs> ใช่ครับชอบแบบทำอะไรตลอดเวลาไม่ชอบแบบอยู่เฉย
ชอบ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว The Clover Clinic ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ The Clover Clinic สาขาลาดพร้าวค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะพามาเจอกับคุณหมอสุดหล่อท่านหนึ่งค่ะ เป็นคุณหมอสุดหล่อประจำ The Clover Clinic เลยนะคะ บอกเลยว่า The Clover Clinic เนี่ยก็มีคุณหมอหล่อๆเหมือนกันนะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาล้วงความลับแล้วก็มาปรึกษามาถกปัญหาเรื่องความงามกับคุณหมอผู้ชายกันบ้างค่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ๆครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ว่างอยู่ไหมคะ
ว่างครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว The Clover Clinic นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณหมอนัททิน คุณหมอนัททินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ คุณหมอแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมหมอนัทนะครับทินภัทรนิลวรรณครับเลขว63394ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับคุณหมอนัททินกันนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเราเจอคุณหมอสาวสวยกันไปแล้ว รอบนี้เราพามาเจอคุณหมอสุดหล่อกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอถามก่อนดีกว่าค่ะว่าคุณหมอจบจากที่ไหนมาคะ
หมอนะครับจบจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโทครับด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวหนังครับที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
นี่นะคะในรอบนี้นะคะคือคราวที่แล้วเนี่ยเราแอบไปล้วงความลับของหมอโน้ตมาเนาะว่าแบบว่าทำยังไงให้ยังสาวอยู่ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันบ้างค่ะว่าแล้วคุณหมอท่านนี้น่ะทำยังไงถึงยังหล่ออยู่ยังหน้าเด็กยังหน้าเด้งกันขนาดนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูในเรื่องนั้นนะคะเรามาถามถึงงานอดิเรกของคุณหมอกันดีกว่าคือทางเราเนี่ยได้ยินมาว่าคุณหมอเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่ extreme พอตัวเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็ชอบออกกำลังกายแล้วก็กิจกรรมกลางแจ้งครับ
อ่า อ๋อ อ๋อชอบกิจกรรมกลางแจ้งไหนขอเป็นแบบ example ได้ไหมคะว่าปกติเนี่ยมีกีฬาตัวไหนที่ชอบบ้าง
ก็จะมีเตะบอลเล่นบาสครับตีกอล์ฟ
โอ
ประมาณนี้ครับเดินป่าอะไรเงี้ย
้ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะคือเอาจริงๆคือไปเรื่อยเลยชอบ
ใช่ ใช่ครับ
ชอบแบบพวกงานพวกนี้พวกกิจกรรมกลางแจ้งนี่คือชอบ
ชอบ <laughs> ใช่ครับชอบแบบทำอะไรตลอดเวลาไม่ชอบแบบอยู่เฉย
ชอบ คือคุณหมอถือว่าเป็นคนที่โดนแดดเยอะท่านหนึ่งนะคะเพราะว่าเล่นกีฬาเยอะแต่ผิวก็ยังคงใสอยู่
ๆใช่อยู่บ้าง
นี่ไง นี่ไง เพราะว่าเรามีเคล็ดลับหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกันค่ะ ค่ะ จากการที่แบบว่าเล่นกีฬาพวกเนี้ย คือมันก็ต้องใช้สมาธิใช้ทั้งแบบว่าสายตาการโฟกัสค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
มันมีการนำมาปรับใช้กับการแบบเป็นหมอความงามไหมคะไอ้ตรงนี้
ก็จริงๆแล้วก็มีช่วยนะครับอย่างเช่นการตีกอล์ฟเนี่ยเวลาเราตีกอล์ฟเนี่ยเราก็ต้องใช้สมาธิ
อืม
การทำหัตถการก็เหมือนกันครับต้องใช้สมาธิในการแบบโฟกัสกับคนไข้
อืม
ประมาณนี้
อ่ามันก็จะมีในเรื่องของการใช้สมาธิบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนที่ช่วยกันแต่คือนอกจากในเรื่องของการเล่นกีฬานะคะคุณหมอก็ถือได้ว่าเป็นคุณหมอท่านหนึ่งที่
<laughs> ใช่ครับ ครับผม ใช่
มีประสบการณ์ในด้านความงามมาประมาณหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอก็อยู่ในวงการตรงนี้มาค่อนข้างนานแล้วก็ขึ้นชื่อด้วยนะคะเป็นคุณหมอที่มือเบามากค่ะและในเรื่องของความงามเรื่องหัตถการที่คุณหมอแบบถนัดเนี่ยคุณหมอรู้สึกว่าตัวเองถนัดตรงส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริงก็ได้หมดเลยครับตั้งแต่การฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกซ์แล้วก็หัตถการกลุ่มพวกเครื่องเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันครับ
อืม อ่าคือจริงๆก็เรียกได้ว่าคุณหมอก็ค่อนข้างจะครบครันนะคะในเรื่องทั้งความงามแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรมกีฬาเองก็ตามแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะเดี๋ยวให้คุณหมอนัททินฝากอะไรเอาไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
อือฮึ ในเรื่องของความงามนะครับการที่มีสุขภาพร่างกายครับที่ดีครับจากการออกกำลังกายทานอาหารมีประโยชน์นะครับหรือว่าการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราสุขภาพผิวของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยครับถ้ายังไม่พอใจนะครับก็สามารถมาหาหมอได้นะครับที่ The Clover Clinic ครับ
นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครๆที่ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะที่อยากจะหน้าตาดีผิวพรรณดีไม่ว่าจะไปเจอแดดเจอฝนหรือเจออะไรก็ยังเขานะคะก็มาเจอกันได้ที่ The Clover Clinic ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ